วันนี้นะคะเราจะมาแชร์เรื่องการทำน้ำหมักค่ะ แล้วช่วยเสริมรสผักสลัดของเราอ่ะมีรสชาติที่ดีแล้วก็กรอบค่ะ น้ำหมักถั่วเหลืองค่ะ วัสดุที่ใช้นะคะก็จะมีถั่วเหลือง หนึ่งกิโล อันนี้ต้องแช่น้ำทิ้งไว้ก่อน หนึ่งคืน แล้วก็เอาเปลือกออก ต่อไปก็จะมีน้ำตาลทรายแดง หนึ่งกิโล ยาคูสองขวด แล้วก็น้ำส้มสายชู สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร มะพร้าว สี่ลูก แล้วก็มีกลูโคส สี่ร้อย กรัมค่ะ อ๋อ แล้วก็มีน้ำเปล่าอีก แปด ลิตร ค่ะ ขั้นตอนก็เริ่มเลยนะคะ อ่า ปั่นถั่วเหลือง ซื้อได้ตามร้านขายยา หลังจากที่เราใส่ทุกอย่างลงไปนะคะ เราก็คนให้เข้ากัน หลังจากเราคนให้มันเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝา แล้วก็จะเอาสกอตเทปซีลให้รอบทิ้งไว้หนึ่งเดือนค่ะ ค่ะ ก็หลังจากหมักแล้ว หนึ่ง เดือนนะคะ วิธีใช้ก็คือ เอ่อ ใช้น้ำที่หมักเนี่ยค่ะ ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้า ลิตร แล้วก็รดผักตอนเช้าค่ะ น้ำหมักอันนี้จะช่วยเรื่อง เอ่อ รสชาติของผัก แล้วก็ความกรอบของผักอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้าดูคลิปนี้เราชอบนะคะ ฝากกด subscribe ให้ด้วยค่ะ